ทำไมถึงมาประจวบครับ เพราะอะไร
เป็นเมืองชายทะเลฮะ
ครั้งแรกด้วยมาคนเดียวด้วยแล้วก็มาลิง
ชอบ ครั้งที่สองครั้งที่สอง
ครั้งที่สองเหรอครั้งแรกมาเมื่อไหร่ครับ
3 ปีที่แล้วครับ
มาที่ไหนบ้างครับครั้งนั้น
ปราณบุรี
ออกไปปานมาแล้ว
แล้วก็
แล้วไปไหนมาฮะปานบุรี
ตรงไหนจำชื่อไม่ได้ครับมันก็เป็นเมืองชาย
อ่า
หาดอย่างเงี้ย
ใช่หัวหินไปยัง
ฟิลมันคล้ายๆกัน
หัวหินไปยัง
พอเห็นไปแล้วแต่ว่าไม่ชอบ
ไม่ชอบเท่าไหร่ต้องไปหาดทรายน้อยที่ผมบอกแต่ไปอุทยานราชภัฏจะเห็นถึงความเคยไปอุทยานราชภัฏก็ยัง
เคยไป
มันยิ่งใหญ่เหมือนกันนะแล้วก็สวนสนบดิพัทธ์อันนี้ทุกคนเขาช่องกระจกยังไม่ขึ้นใช่ไหมต้องขึ้นตอนกลางวันแล้วนี่กลับเมื่อไหร่
ไป
ครับผม
ยังไม่แน่ใจครับ
อยู่ไปเรื่อยๆเหรอ
อยู่ไปสักพัก
อ๋อ ผมแนะนำมั่นรักโฮสเทล มันจะเป็นแบบโฮสเทลมีห้องเดี่ยวห้องรวมห้องครอบครัวแล้วก็ห้องเป็น bunk bed bunk bed ก็จะมีห้องหนึ่ง8 คนแต่ไม่เต็มหรอกดูมันดูลิงดูลิง
อืม
มันจะลื้อไปถึงไหน
นั่นตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว ตำรวจมาแล้ว
ตำรวจทำอะไรได้อะฮะไม่ใช่ตำรวจลิงอะ ไม่ใช่ตำรวจลิงเขาใช้หนังสติ๊ก พี่
เล่นหนังสติ๊ก
ดูที่มันกำลังจะ
ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ
ตำรวจลิงตำรวจลิง
มันลื้อกระจาย
แล้วเขาไม่ทราบหรือไงมาจอดแบบนี้ว่ามันมีลิงอ่ะ
เย็นมั้งเนี่ยนะ
ถ้าเย็นครับมันลื้อกระจายแล้วครับ
โอ้โหพี่
ไปนู่นเต็มโอ้น้องจะ
ผมมาไล่รอบงั้นนะเมื่อกี้
โหตายแล้ว
อ๋อมันกลัวมันกลัวนี่เหรอฮะ
มันควร
อ๋อ
ผ้าเย็นทุกคนดูมันลื้อสิ
อ๋อมันกลัวหนังกระติก
มันไม่ว่าเป็นขนมนะ
แสดงว่านี่นักท่องเที่ยวนี่เขาแบบหน้าใหม่แน่เลยไม่เคยมาแน่เลย
ไม่รู้
เต็มเลยนะ
โดนกันหมดนะครับ
เดินมาเรียบเลย
เนี่ยมันซนมากเลยดีมือถือผมไม่วางไว้พี่เมื่อกี้วางไว้หน้ารถอันเนี้ยผ้าเย็น
ไข่เย็นใช่ไหม
ผ้าเย็นที่มันลื้อเนี่ย โอ้โห
นั่นนะครับกระจายเกลื่อนเต็ม
กระจายเกลื่อนไปหมดเลยทุกคนนี่
ลายซับ
ทำลายทรัพย์สินลิงบ้าเนี่ยเห็นไหม นี่คือจากติดมันหมูกระทะที่ผมมานะฮะทุกคน ติดมันหมูกระทะดูสิมันซนมากเลย มันมือถืออย่าวางไว้นะโอ้โหผมเศร้าแทนเลยอะทุกคนดูสิ ไว้วันไหนไปหาดทรายน้อยกับผมดิผมก็อยากไปอยู่
ได้ครับ ได้
ผมหาเดี๋ยวหาเวลาเดี๋ยวผมแต่ผมกลับพรุ่งนี้แล้วไง
อ๋อนะครับโอกาสหน้ากันนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากทริปเนี้ยผมไปไหนนะเดี๋ยวก่อน
มา
อาจจะไปหาดบานชื่นอะ แถวตราด จะมาทำอะไรฮะ ยังจะมา เนี่ยถึงบอกว่าที่นู่นน่ะน่ารักกว่า
เอาลิงน่ารักกว่านี้เหรอ
ข้างแว่นน่ะข้างแว่นมันจะไม่ค่อยซนมันจะแบบน่ารักมีลูกตัวสีทองด้วย สงสารนะฮะ โอ้โหสุดยอดซนจริงๆนี่ทุกคน วัดเขาช่องกระจกขึ้นไปข้างบน
เขาปิดกี่โมงนะครับปิดขึ้นกี่
เนี่ยผมว่าเนี่ยฮะน่าจะแล้วนะน่าจะปิดไปแล้วมั้ง น่าจะปิดแล้วนะเพราะเมื่อวานผมขึ้นเขาบอกว่าจะปิดแล้วประมาณเนี้ย ถ้าหรือว่าจะลองขึ้นไปสิไปคนเดียวอ่ะขึ้นได้อยู่นะ
มันขึ้นทางไหน
บันไดแต่ผมว่าถ้าถ่ายมันตอนนี้มันไม่สวยแล้วไง
อ๋อ ขึ้น
กลางวันดีกว่า
ไว้ วันหน้า
แล้วจะอยู่กี่วันเนี่ย
แน่ใจ
จริงเหรอ
ดูไปเรื่อยๆ
ไปมั่นรักน่าอยู่เพราะตรงนั้นเนี่ยจะมีใกล้แมคโครใกล้แล้วก็มันจะมีวัดดอนเหียงอ่ะเป็นแบบพระพุทธเจ้า28พระองค์อยู่ในซอยอ่ะมันจะนั่ง เป็นพระพุทธเจ้าสวยผมเข้าไปเป็นสำนักสงฆ์ แล้วก็ แต่ตรงนั้นก็สงบดีนะ เนี่ย นี่ผมมาจากร้านติดมันหมูกระทะนะเนี่ย
กินมาเรียบร้อย
ถ่ายมาถ่ายบรรยากาศว่ามันไม่ไกลจาก อ่าวประจวบ เนี่ยครับทุกคน เมื่อวานผมแค้นมันมากเลยนะ
เมื่อวานโดนมาแล้วรอบ
ผมซื้อชาเย็นนะอร่อยอร่อยมามันกระชากลงกับพื้นต่อหน้าต่อตามัวอยากคุยกับฝรั่งอยู่ นี่
อ้าว
จัดการมันหน่อยสิ จัดการมันหน่อยดูมันทำท่าสิ
โอ้ อะไรเลย
ดูมันขู่มันขู่ มันขู่ นี่ครับทุกคนอ่าวประจวบ เดี๋ยวไปดูตรงนั้นมันจะมีถนนคนเดินนะตอนนี้
ใช่ใช่
ศุกร์เสาร์ครับ
คนเยอะ
เดี๋ยวจะลองไปดู ผมไปก่อนนะเดี๋ยวไว้คุยกันขอบคุณครับ ว้านี่ไง ถนนคนเดิน เจอแล้วทุกคน เห็นไหม นี่ คนเยอะครับ พระอุปคุตจะอยู่ข้างหน้านะครับทุกคน เกือบไปแล้วเมื่อกี้วางมือถือไปข้างหน้ารถแบบนี้ฮะ ถ้าลิงมันเอาไปนี่เสร็จเลย โชคดีมากเลย สติ นี่ครับสะพานสรานวิถีสีแดงๆยื่นไปทะเลยังไม่ได้ไปถึงจุดนั้นเลยอะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไหม ไม่ได้สิเราต้องไปตอนนี้เพราะว่า จะได้ จักรยานปั่นไปได้ถ้าพรุ่งนี้เราเดินไปก็ค่อนข้างไกลอยู่นะนั่นนะสะพานสรานวิถีที่จะเดินไปในทะเลอะทุกคนและพระอุป นะครับ พระอุปคุตก็อยู่ขวามือตรงนี้เองนี่ฮะยาวมากเลยถนนคนเดิน นี่ครับทุกคนบรรยากาศยิ่งใหญ่มากแต่ถ้าเกิดเราจะเลี้ยวขวาเข้าไปรถไฟก็จะไปทางเลียบทางรถไฟก็จะถึงร้านติดมันหมูกระทะที่เรามาเมื่อกี้ไง แต่เราก็มีเรามาทางด้านหลังถูกไหมครับ ศาลากลางถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราไปออกจากตรงไปจากสลานวิถีตรงไปรถไฟก็จะเลี้ยวเข้าติดมันหมูกระทะตรงนั้นได้ อย่างง่ายดาย คนเยอะมาก
แล้วทำบ่อยๆก็จะได้บุญมากเมื่อบุญมากเราจะเกิดเป็นวาสนาเมื่อวาสนามากก็จะเกิดเป็นบารมี
นี่พระอุปคุตเห็นไหมครับทุกคน นู้นไปถึงนู้นเลยนะยาวไปถึงนู้นเลย นี่ครับสลานวิถีอ้าวเขาไม่ให้เข้าเหรอ
เมื่อมีบารมีแล้วเราก็สามารถจะไปได้ทุกที่พูดคุยกับใครได้
ให้จักรยานปั่นได้ไหมอ่ะ เข้าได้ไหมสลานวิถี
แม้แต่เราจะขอพรจากเทพเทวดาทั้งหลายก็ได้อยู่แล้ว
ว้าวทุกคนสวยมากเนี่ยเข้ามาในสลานวิถีแล้วทุกคน นี่คืออ่าวประจวบเห็นไหมจากติดมันหมูกระทะมาทุกคน นี่ฮะถนนคนเดิน เสาร์อาทิตย์เห็นไหมฮะถนนตรงไปก็เป็นแดงๆตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นทางรถไฟ สถานีรถไฟตรงไปเลยทุกคนจ้ะ ไม่ขึ้นมาบนนี้จะไม่รู้เลยหนึ่งความยิ่งใหญ่ของสะพานสราญวิถีอ๋อตรงนี้เป็นหาดทุกคนเห็นไหม อ๋อแต่ถ้าเกิดกลางวันน้ำจะขึ้นนะ นี่ฮะทุกคน ผมก็ทำดีมากเลยเนาะ เขาช่องกระจกอยู่ตรงนั้น นี่ฮะ นี่คือสะพานสราญวิถีตำนานความสวยงามของสะพานที่เรียกว่าเขาสร้างล้อกับสถานีรถไฟประจวบที่สวยงามว้าวสวยมาก เดี๋ยวไปกลับไปติดมันหมูกระทะกันต่อทุกคนจ้ะ